สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กับบรรยากาศนะครับงานติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC ชัยภูมินะฮะคันนี้ฮะแล้วก็อีกคันหนึ่ง Mazda นะฮะกำลังทำการรื้อระบบนะครับ Mazda นี้ติดตั้งมาแล้วนะครับมันรื้อออกแล้วก็ใส่ของใหม่ของน้านะครับส่วนคันนี้ฮะมาดูฮะคิวติดตั้งจากชัยภูมินะฮะ FC ชัยภูมิงานคืบหน้าไปนะครับเข้ามาเมื่อประมาณ 9:30 นะฮะตอนนี้งานระบบสายนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานเข้าฟิลนะครับคืบหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ งานเข้าตู้นะฮะงานขึ้นตู้นะฮะขึ้นตู้และแผงหลัง นะครับเรียบร้อยนะฮะรวมถึง งานแผงประตูตอนนี้งานแผงประตู ฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะทำการขึ้นลำโพงนะฮะ ส่วนตอนนี้แผงหลัง นะครับกับตู้นะฮะก็เรียบร้อยทำการเลาะพื้นนะครับรวมถึงงานแดมพื้นแดมแผงหลังแล้วก็ติดตั้งตู้รวมถึงติดตั้งแผงหลังเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็คืบหน้าไปประมาณ 70% แล้วนะฮะ ส่วน Mazda คันนี้นะครับ Mazda คันนี้ เดี๋ยวช่างกำลังทำการ นะครับจะรื้อของเก่านะนี่ฮะ Mazda นี้ทำมาเป็น10นิ้วนะฮะของเดิมนะ10นิ้วตู้ bandpass เปลี่ยนเป็น12นิ้วตู้ฟาดนะครับ ตอนนี้ฮะ ก็สำหรับ FC นะครับที่ติดตามงานติดตั้งของน้านะครับก็จะได้เห็น นะครับว่างานมีการคืบหน้านะครับอัปเดตไป อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ฮะ นี่ทำมาเป็นตู้ bandpass นะครับ10นิ้วนะฮะอย่างนี้ไม่ออกแน่นอนนะครับเสียงมันจะไม่ค่อยลอยนะฮะ เดี๋ยวเราทำเป็น12นะฮะตู้ฟาดเดี๋ยวจะมาดูด้านหน้ากันหน่อยนะฮะสำหรับงานทำแผงประตูนะครับกำลัง จะเสร็จอีกแล้วนะฮะโอ้โหจะลื่นเลยเมื่อกี้นี้นี่ฮะ อันนี้เป็นของเชฟนะฮะเป็น All New Chef Colorado นะฮะ MY17 นะอีกหนึ่งแผงกำลังจะเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับนะจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะสำหรับงานติดตั้งนะครับ